โอเค วิธีล้างไอ้ปีกผีเสื้อนะครับ ยี่ห้อคอนเทคไอ้ cleaner เนาะเอาไม่ต้องออกก็ได้เนี่ย
กรีนเนอร์
ฉีดตรงนี้เลยนะ
เดี๋ยวตรงนี้เลยใช่ฉีดไปที่
เออ เออ
สะอาดสะอ้านมากเลยครับ
ใช่สะอาดสะอาดเลยอ๋อเดี๋ยวเอาเอานี่ใส่ก่อนก็ได้นะ
เอาเลยเอา
ครับ วิธีไอ้นี่นะครับ ล้างปีกผีเสื้อนะครับ อ่ะเสียบมาเป็นล้างเลยนะครับ
ก็ฉีดล้างครับ
ฉีดเข้าไปเลยนะครับ ฉีด เออโอ้โหดำปีเลยข้างในด้วยนะครับ
โอ้โหดำปีเลย ฉีดดูสิเอา
เออเนี่ยเอาดูเลยนะดูเลยเอาฉีด
ดูเลย
ดำปีเลยนะครับดูครับเอาฉีดอีกโอ้โหดูครับ
โอ้ดำปีเลยครับ เอา ดูครับ
เห็นไหมครับ แกะน็อตแค่สามตัวนะครับหนึ่งสองสามตัวนี้นะครับ
โอ้
อ่ะด้านนี้ฉีดด้านนี้อีก
อันนี้เออโอเคเอาไปสิ
นี่ครับอ๋อ
โอ้โห โอ้โห
นี่ครับ
เนี่ย
นี่เห็นไหมออกเยอะเลยครับ
โอ้ดำปีเลย อ่า
โอ้เจ๋งไหมครับนี่ครับ
แล้วก็พี่ติ๊กเอา
นี่ถ้าถ้าจะออกมาล้างจริงๆก็ถอดปลั๊กนี่ได้นะครับ ถอดปลั๊กนี่ถอดไอ้ตรงนี้ได้ครับ
เออ โอ้ใช่
ตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าของผมนี่มัน
ชื่อว่าเฉาก๊วยชากำลาวไทยรัฐชาติไทยกินไป
ไอ แกะมาเดี๋ยวกลัวมันแตกครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อไว้ครับสายครับ
นะครับ ไม่ลองไม่รู้รู้โอท็อปนะ
เออ
ก็เลยเอาคาไว้นี่
ครับ
เนี่ย
ของเราได้
ก่อนนะครับ
สะอาดสะอ้าน
รับรางวัล
ถ้ามีสายเดี๋ยวก็แกะแล้วก็
ออกมาใช้ตัวนี้สะอาดมากเลยเออ
การันตีได้ว่าเฉาก๊วยชากำลาวนั้นอร่อยจริง
ออกมาล้างข้างนอกก็จะสะอาดนะครับ
นะครับลองลองแวะชิมแวะกินกันดูนะครับ
แล้วก็สามารถ กดกดเอาพี่ติ๊กกดดู
ครับวิธีแกะก็เอาออกมาล้างข้างนอกก็ได้นะครับนี่ครับเอาครีมบีบนะครับนี่ครับ บีบออกมาครับ นี่ครับอึ๊บอึ๊บ ครับเออสายใช้ได้อยู่ครับโอ้โหนี่เป็นสายสายน้ำมันเบนซิน
โอ้
เดี๋ยวคล้องไว้นี่ก่อน สายน้ำมันเบนซินอ่าโอเค ตรงนี้ก็
โอ้ใส่น้ำมันเบนซินโอ้
เออนี่สายน้ำมันเบนซิน คล้องไว้นี่ก่อน
อ่าโอเคแล้วก็
นี่อันนี้มันค้างอยู่นี่เฉยๆ เห็นไหม ตรงนี้ก็
คลิปตัวนั้นเอายากหรือเปล่าคลิปมันมีคลิปอยู่ตัวนะ
อืม นี่ก็แกะเลยครับอ่านี่ครับถอ้ดปลั๊กครับ
โอ
ตัวนี้ก็อีกคลิปหนึ่งนะครับแกะตรงนี้นะครับนี่ครับบีบครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็บิดออกเลยครับนี่ครับ นี่ครับง่ายๆครับนี่ครับ โอเคครับนี่ครับล้างออกมาข้างนอกครับ
โอเค
อันนี้น้ำมันเบนซินมันค้างไว้นี่ก่อน
เพราะฉะนั้น
อ่าตรงนี้
โอ้
ลองมาชิมดูนะครับ
นี่ครับ
ว่าเฉาก๊วยแท้นั้นอร่อยจริงหรือเปล่า
นี่ครับเห็นไหมครับ
เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตามนะครับ เมื่อท่านไปกินเฉาก๊วยที่ไหนก็ตาม
โอ้โหดำปี
คำแรกนะครับ ต้องกินที่เนื้อเฉาก๊วยก่อนเลย
ครับเนี่ยครับ
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้นะครับให้สังเกตดูนะครับ
ดอกโอ้มันพันมาเนี่ยครับ
ถ้าเป็นเฉาก๊วยแท้
นี่ครับ
เนื้อจะเหนียว
เดี๋ยวอันนี้ฉีดนะครับ
นะครับจะเหนียวนุ่มอร่อย
น้ำยานี่ล้างโดยเฉพาะนะครับนี่ครับดู
เออ
โอ้ยออกดีเลยเนาะ
ดีเลยโอ้
เห็นไหม
โอ้
นี่ครับ
ดีเลย
เนี่ยครับดอก ทิ้งไปตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวก็ล้างต่อครับ
อืม
ฉีดฉีดฉีด โอเคออกแล้ว โอ้ยออกหมดเลยทีนี้
เออเออเลยเลยของจริงๆอันนี้ดีกว่าเบนซินอีก
เออ เออเดี๋ยวขอบนะ เดี๋ยวเอาน้ำมาขูดขูดหน่อย
อืม
นี่ขูดขูดนี่เห็นไหม
อืม โอ้โห โอ้ขึ้นไปได้นะ
อืม
เพราะว่ามัน เหยียบเลยไม่ขึ้น
ใช่
อากาศมันไม่ค่อยนั่น
เดี๋ยวน้ำมันเบนซินมาอีกสองอย่างเลย อันนั้นนะเอาหยิบมาหน่อย นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเนี่ย น้ำมันเบนซินล้างต่อนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่เห็นไหม
เออ
อ่ะเอาใส่นี่ให้นะ เออพอพอพอโอ้ นี่ครับล้างสองอย่างนะครับนี่ครับ ล้างจงสะอาดสะอาดเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับขาวจั๊วเลยครับเห็นไหมครับ
อืม
นี่ครับ นะครับตัวเปิดมันครับอากาศเปิดมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ต้องใช้ระบบอากาศเปิดนะครับ
เออควบคุมอากาศ
มันเป็นไฟฟ้านะครับตัวนี้ครับมีสายไม่มีอะไรเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับระบบเปิดครับ
ผีเสื้อให้อากาศเข้า
ใช่ปีกผีเสื้ออากาศมันค่ะ นี่ครับเห็นไหมครับ
เออ
นี่ครับ
หมอกเยอะจริง
เออ ล้างอย่างนี้มันจะสะอาดดีนะครับ
ๆรอบมันสูงแต่ว่าไม่ขึ้นก็
ครับ เดี๋ยวผมจะตัดกระดาษทรายบางๆไอ้นี่ครับเนี่ยเนี่ยขอบมันนี่มันจะ
สุกเป็นนั่นอยู่
สกปรกมันถักติดเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ
ทำให้มันโอ้ยเออ
เออแล้วก็เอากระดาษทรายบางๆตัด บาง
ขัดนิดๆแล้ว
ๆอืม
โอ
นี่ครับแล้วก็พับพับนะครับนี่ครับ
้ ลูกนิด
เออบีบบีบบีบ นี่ครับแล้วก็ลูบครับลูบข้างในนี่นะครับ
ๆอืม
ครับตักอย่างนี้นะครับ
เออ
เห็นไหมครับ นี่ครับปัดให้มันสะอาดนะครับตัวนี้ครับเห็นไหมครับ เนี่ยครับ อ่ะฉีดอีกนิดนึง ฉีดนี่นะครับอ่ะพอ
เออ
นี่ครับมันก็ออกง่ายนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยขอบมันเนี่ยครับ
โอ้
เนี่ยครับขอบมันจะติดขอบมันเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ยเวลาเราเหยียบมันจะอ้าเองครับอัตโนมัติครับ อ่ะฉีดอีก เออนั่นแหละนั่นแหละ เห็นไหมครับออกหมดเลยครับเห็นไหมครับ
เออออกหมดเลยทีนี้มันลื่นเลยนะไปปีผีเสื้อแบบ
เออ
เหยียบนิดเดียวก็ปีเปิดได้เลย
ครับเนี่ยครับออกหมดเลยครับ นี่ครับขูดขูดให้ออกครับเขม่านะครับเห็นไหมครับ นี่ครับเขม่าครับ ขูดขูดแล้วก็เอาเบนซินล้างแล้วก็เอา ฉีดแล้วก็ นี่อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับ เนี่ยขูดขูดครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ ตัวนี้ทำไมสำคัญครับอยู่ข้างนอกนี่ยังไม่เท่าไหร่ครับ แต่ก็แกะออกมาได้ก็ขูดหมดเลยครับเห็นไหม นี่ครับดูดำปื้อเลยครับเห็นไหมครับ อ่ะน้ำมันเบนซินมาอีกนิดนี่ ชุบ อ่ะพอ นี่ครับน้ำมันเบนซินใส่ครับนี่ขาวจั๊วะเลยครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับดู ล้างให้สะอาดเต็มที่เลยนะครับแกะออกมาแล้วนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม
อืมสะอาดสะอาดเลยดู
เดี๋ยวล้างอีกรอบนึงนะครับ ครับสะอาดสะอาดแล้วครับทีนี้ครับโอ้ใส่ได้เลยนะครับนี่ครับ โอเคใส่กันนะครับ ครับเวลาแกะตัวนี้ออกมานะครับตัวนี้นะครับ เวลาใส่จะมีมัดข้างบนนี่นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมัดครับ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่โอเคครับเดี๋ยวจะใส่ไม่ถูกนะครับ แค่นี้ครับตอนนี้ก็สวมใส่เลยนะครับ
โอเค
จะทำให้
นี่เลย
นี่นะครับใส่ตามรอยมันเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับอยู่ด้านนี้นะครับตัวนี้นะครับนี่ครับใส่ด้านนี้นะครับ
มาเตะลูกบอลกัน
สวมไปแค่นี้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ น็อตอยู่สามตัวเองนะครับ นี่ครับแค่นี้ครับสวมไปนะครับนี่ก็สวมตรงนี้นะครับ ก็ใส่คลิปแค่นั้นนะครับ
บนต้นไม้อ่ะดีนะเนี่ยมันกระแทกได้
ใส่สุดๆนะครับนี่ครับ สุดๆเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวเอาคลิปล็อกนะครับ โอเคครับใส่น็อตแล้วนะครับ ปลั๊กมันจะเสียบตรงนี้นะครับนี่ครับ
ไปเร็วไปไป
นี่นะครับน็อตใส่แค่นี้ครับครับ
ถ่ายล่างน้ำมัน
นี่ครับ
รถจอดไว้
นี่ตัวหนึ่งนะครับนี่ครับ ตัวหนึ่งนะครับ อ๋อทั้งหมดสี่ตัวอยู่นะครับ นี่อีกสองตัวนะครับ นั่นครับ สี่ตัวอยู่นะครับนี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งนะ นี่ครับทีนี้ก็เอาไว้ แก่เบอร์แปดเบอร์สิบครับเนี่ยหมุนเข้าไปครับ
ไปไปถอยไปตรงนู้น
แบบง่ายๆครับ ถ้าจ้างเขาล้างก็สามร้อยครับ
พ่อเก่ง
นี่ครับ นี่ครับล้างเลยครับ
หนึ่งสอง พี่ต้องทำ อย่าเตะมาฝั่งพี่ เย้ชนะ
นี่ครับนี่ครับ
พี่ชนะครั้งที่หนึ่งมาต่อไป มายังไปอยู่ที่เดิมพี่ครั้งพี่ชนะครั้งที่หนึ่ง
เนี่ยครับ ครับตึงๆมือก็พอนะครับ ครับยำสี่ตัวเลยนะนี่ครับ ยำให้มันรู้ว่าเข้าสี่ตัวแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ
เอา
ตัวนี้ก็ครีมยำนะครับ
ห้ามใช้มือห้ามใช้มือ
ครีมเป็นไหนครับเมื่อกี้อยู่นี่เออนี่ไง นี่ครับบีบเข้าไปนะครับนี่ครับ
ถ้าติของพี่เป็นของหมด
นี่ครับเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็นอยู่
นี่ครับบีบเข้าไปนะครับ
มันตัดไม่ได้อ่ะ ไม่ต้องมีด
ครับวิธีประกอบก็ไม่ยากนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ด้านนี้อยู่ด้านนี้นะครับ นี่ครับมาร์กมันอยู่นี่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ครับตรงนี้แน่นก็แค่นั้นครับ นี่ก็ใส่ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ แค่นี้ครับตัวนี้มันล็อกอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นี่ก็มาร์กตรงนี้นะครับเห็นไหมครับตรงครับ เห็นไหมครับก็ขันแค่นี้ก็จบแล้วครับเนี่ย สามร้อยครับแค่นี้ครับเนี่ยครับ ช่างครับ
โอเค
ช่างทำครับสามร้อยครับเท่านี้ครับเนี่ยครับ เราเอาสามร้อยไป ให้ลูกให้เมียไม่ดีหรอครับใช่ไหมครับพี่ สกล
เข้าใจ โอ้ย
เนี่ยแค่นี้ก็จบเลยเนี่ยครับ
โอเค
เนี่ยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยตึงๆมือก็พอนะครับนี่ครับ ครับที่น้ำน้ำมันเบนซินมันราดนี่ก็น้ำฉีดๆครับไม่ให้มัน มีประกายไฟครับ โอเคนะครับ ครับล้างน้ำเรียบร้อยครับฉีดน้ำเรียบร้อยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวก็สตาร์ทดูนะครับเดี๋ยวก็สตาร์ทดูนะครับ นี่ <coughs> โอเคสตาร์ทดูนะครับ
อ๋อ ครับวิ่งดีครับวิ่งดีครับเนี่ย จะล้างปีกผีเสื้อแล้วเสียงดีโอ้ยเลยครับ โอ้
เร่ง
อย่างนี้แบบ
เร่งขึ้นเดียว <coughs> โอเคนะครับล้างปีกผีเสื้อก็ โตโยต้า altis ปี สองพันสิบสี่ ก็จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ